คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันสุดหล่อคนเดิมเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยมาในงบเลขกลมๆนะครับผมก็คือทุน 200 บาทนั่นเองนะครับผม เอาละฮะก่อนจะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาละฮะโอ้โห เปิดมานะครับผม ผมเนี่ยใส่มา 20 ไปนะครับผม ก็น่าสวยเลยนะ ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับผม ก็เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมผมถึงแบบมีงบ 200 ถึงกล้าเล่นมา 20 นะครับผม เพราะผมมาวัดดวงเลยนั่นเองนะครับผม ดูนะ ผมว่ามา 20 หน้ามันสวยนะครับผม ผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์นะ ที่มันจะโอ้นี่ไงมาแล้วครับผม150 บาทนะ เป็นไงล่ะ ผมชอบนะไม้ 20 ของผมเนี่ย ที่ผมเคยบอกไว้นะจะมีไม้ 4 12 20 40 แล้วก็ 60 นะครับผม จริงๆก็มี 8 ด้วยนะ แต่ว่า 8 ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วแต่วันนะโอ้โห ดอกไม้มาครับ52 บาทนะ ก็มีเพื่อนๆบางคนถามผมนะว่าผมเนี่ยเล่นช่วงเวลาไหนนะครับผม ผมจะบอกในช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ย ก็คือช่วงประมาณสักบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับผม แล้วแต่วันนะ บ่าย 2บ่าย 3บางทีตอนเย็นนะครับผม บางที5 โมงก็มีนะครับผม มันแล้วแต่นะ อ้าว scatter ครับผม 5 ครั้งด้วย โอ้โห จู่ๆก็เข้าง่ายๆแบบนี้เลยเหรอครับ แบบไอ้สัตว์170 บาทได้ scatter 2ครั้ง มา ผมว่าวันนี้ผมดวงมาแล้วกัน ก็เวลาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เกี่ยวนะครับผมมันมีส่วนนะ แต่ว่าผมว่าดวงเนี่ยมีส่วนกว่านะครับผมบางทีนะ ผมคิดว่านะเกมสาวถ้ำนะครับผม เวลานี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมอ้าวจะแตกในหรือเปล่าจะแตกในหรือเปล่า โอ้โห มีสิทธิ์ลุ้นครับผมอีก3ช่องนะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ โอเค ถ้าช่องที่3ที่4ไม่มานะ ผมว่าช่องที่5ก็ไม่มา ยากละ จบแล้วครับผม ไม่ได้แน่นอน นั่นไง ก็ผมคิดว่านะส่วนตัวของแอสซันนะครับผม เวลาเนี่ยมีส่วนเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าการไล่ไม้เนี่ย ไม่ได้เชื่อลองเอาสูตรผมไปใช้ก็ได้นะก็4 12อ่ะ4 8 12 20 40 60 200 400อ่ะเป็นเลขคู่นะครับผม2 4 6 8 10 12อะไรเงี้ย นั่นแหละครับผมลองไปใช้ดูนะ ผมว่ามันโอเคนะครับผมแล้วที่ผมให้ไปเนี่ย มันสามารถล่อ scatter ได้ด้วยนะครับผม มันไม่ใช่แบบว่าให้ไปโง่ๆนะ บอกว่าไม่ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหบวกมา840เฮ้ย เมื่อกี้ดอกไม้แตกนะครับผม สีน้ำเงินนะ ดอกไม้สีน้ำเงินแตกนะครับผม มา840นะ เพราะว่ามันคูณ16ด้วยไง มันเลยได้เยอะนะครับผมเมื่อกี้ จบกันครับผม ได้มาทั้งหมด972นะ โอ้โห เลขสวยเสร็จด้วย972เห็นไหม เกมสาวถ้ำนี่คือแบบขอนอกเรื่องซะหน่อยนะ ก็แบบเป็นเกมที่เลขสวยมากนะ มาผมจะเพิ่มเป็น40 บาทนะครับผม ตามที่ผมบอกนะ สูตรของผมนะครับผม ไปกันต่อ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ แล้วไม้40บางทีก็ไม่สวยนะครับผม แต่มันจะแตกหน้าดอกใหญ่หรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ส่วนมากเนี่ยถ้าไม่ติด combo ก็จะแตกหน้าใหญ่นะแต่ถ้าติด combo อย่างมา20เมื่อกี้อาจจะเข้า scatter นะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย scatter เหมือนจะไม่มานะ แต่ว่าอาจจะได้แตกหน้าใหญ่นะครับผมแบบว่าเป็นลายสีม่วงดอกไม้หน้าเขียวอะไรเงี้ยไอ้หน้าเขียวอะไรเงี้ย ไปกันต่อครับผม10มา6บาทไม่เอาดิ ขอเยอะกว่านี้ขอ combo J มาครับสวยนะ J ครับผม scatter ไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ เห็นไหม2แถว scatter เนี่ยมันจะออกตลอดทุกหน้าเลยนะแต่มันจะไม่ได้นะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นแตกใหญ่นะ ไม้40เนี่ยอุ้ย Y เมื่อกี้เรียงกันสวยมากเลยนะ เหมือนจะเข้าอ้าวเข้าครับผมแบบนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแตกหน้าใหญ่นะครับผมแตกแต่ละทีเนี่ยมันจะเติบเต็มหน้าเลยนะเมื่อกี้มาอีกแล้วครับผม Y บวกไปอีกคูณ4ซะด้วยเป็นไงครับผม640บาทคูณ5มาคูณ5มา คูณ5ต่อไหม กดไป scatter ก็มันจะมานะครับผมโอ้โห ผมเพิ่มเลยกันเป็น60นะครับ มาดูซิว่าไม้60เนี่ยน่าจะสวยหรือเปล่านะ ยังไงอุ้ยโอ้โหมาครับผมเห็นไหมแน่หน้าสวยนะ2ไม้ก็เข้าแล้วนะครับผมอ่ะไม้60เนี่ยมีสิทธิ์ที่เข้า scatter นะครับผมเวลาดูนะถ้ามันแตกไปประมาณนี้นะมันจะเป็น combo นะ ปั๊มปั๊มไปเรื่อยนะโอ้โห A มาสวยบวก Y ครับผม ยังไงต่อโอ้โหไม่ต่อนะแต่ว่าหน้าสวยนะครับผม เอ้ย scatter มีสิทธิ์นะผมบอกเลยเห็นไหมเห็นไหม ผมบอกแล้วฮะว่าถ้ามันแตกหน้าสวยเยอะเนี่ย scatter มีสิทธิ์เข้านะครับไม่เข้า เสียดายนะ เห็นไหมแตกหน้าสวยจริงๆ Y ต่อครับผม Q ต่อไหม ไม่ต่อนะมี J มากั้นขวางไว้นะครับผม โอ้โห ไม่ได้เลยนะ ไม่น่าชมเลยนะ โอ้โห Y สวยครับผมแถวตรงนี้นะ ยังไงต่อ J สวย Q ต่อไหม ไม่ต่อนะไอ้หน้าแดงก็ไม่หล่นลงมาอีกนะครับผม ผมขอไปในหน้าเขียวสักหน่อยไหมไอ้หน้าเขียววันนี้ยังไม่เจอกันเลยนะ ผมขอไอ้หน้าเขียวสักทีหนึ่ง ปั่นไปครับผมตอนนี้นะ ผมได้ทุนมา 1,700นะครับผมแต่ว่า เมื่อกี้ได้ 3,000 กว่าบาทแล้วแต่ว่าตอนนี้เหลือ 1,700เพราะมันลดไปเรื่อยนะครับผมว่าผมเนี่ยใส่ไม้ละ80นะอ้าวกลับมาคืนแล้วครับผม960นะเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูไม่ทันด้วยมันแตกอะไรนะน่าจะเป็นไอ้สีน้ำเงินนะครับผม อ๋อไม่ดิไอ้สีม่วงสีม่วงผมจำได้ละนี่ไงไอ้หน้าม่วงเนี่ยนะครับผม แตกหน้าบ่อยขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะเข้า scatter ได้บ้างนะโอ้โหมา3ตัวละ Q สวยครับผม เปลี่ยนเป็นอะไรไอ้หน้าเขียวติดกันอีกครับผมมาเป็น Y นะ Y 10ไหม YJ ครับผมมาดิไอ้หน้าแดงต่อหรือเปล่าไอ้หน้าแดงโอ้โหหน้าอย่างสวยเลยนะ แต่ไม่เข้านะครับผมโอ้โหอะไรวะ เสียวเลยเมื่อกี้เสียวเลยเมื่อกี้แตกมาได้เยอะนะครับผม 2,000 นะเมื่อกี้ ยังไงครับผม เริ่มไม่เข้าแล้วนะ เริ่มไม่เข้าแล้วนะครับผม ไม้60นี่ไม่เท่าไหร่นะแบบว่าแตกหน้าสวยจริงนะครับผมแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยทุนเรามาลดลงนะครับผมแสดงว่ามันยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับผม ที่ผมเห็นได้ผลสุดนะคือไม้20นะครับผม ไม้40นี่ไม่เท่าไหร่นะหมายถึงว่ามันแล้วแต่วันนะครับผม ต้องดูช่วงจังหวะเวลาด้วยนะเคต่อมา เอ้าไม่ได้เหรอ อันนี้สึกได้เมื่อกี้สึกไม่ได้คือยังไง Y ครับผม Y เขียว Y ตัวใหญ่นะอันนี้ได้เยอะครับผม YJ ครับผม YJ JY ครับผม J J D ไปกันต่อครับผม บวกมา1,100ครับผมมา ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแต่อย่างน้อยก็เป็นกำไรนะ ดีกว่าหมดไปตั้งแต่ต้นนะครับผม มาต่อหรือเปล่าไม่ต่อด้วย เหมือน scatter จะมานะแต่ก็ไม่มาสักทีนะครับผม มา ไอหน้าม่วงได้48 บาท10ต่อหรือเปล่าสวยครับผม ขอ Y ขอ Y หน้าทอง Y ไม่ติดหน้าทองนะไปโดนในหน้าเขียวแทนนะครับผม โอ้โหเกมมันแหลกๆหน่วงๆนะเวลาแบบกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมโอเคไปกันต่อ Q ครับผมไม่ได้ด้วย เนี่ยดูดิ มันลดลงมานะเพื่อนมันไม่ได้เข้าบ่อยนะมันหน้ามันเข้าบ่อยเว้ยแต่ว่าปริมาณที่มันได้เนี่ยได้เงินเนี่ยอุ้ยหน้าเขียวมาครับผม ไงไม่เจอกันนานนะ J ต่อไหมไม่ต่อให้ผมด้วยนะ บวกมา400ครับผมขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ผมว่าต้องพึ่ง scatter แล้วนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปไกลกว่านี้แล้วครับผม ยังไงยังไง scatter มาหรือเปล่า ไม่มาวะ10 24 บาทได้เห็นไหม scatter เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาอะไรอุ้ยอันนี้สวยครับผม150มีสิทธิ์ scatter โอ้โห Y ต่อไหมสวยครับผมอ่ะ scatter หล่นมา2ตัวละ ขออีกตัวหนึ่งโอเค ขออีกตัวหนึ่งโอเคมีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่มา J ต่อ สวยครับผม ดอกไม้ต่อไหม J ต่อผม J บอก Y เป็น K ต่อหรือเปล่านะสวยครับผม scatter ไม่หล่นเลยอ่ะโอ้โห แต่ว่าติด combo นะครับผมได้มา1,100นะเป็น 4,000นะครับผม ผมอยากได้สัก 6,000 5,000น่ะ มันถึงปะวะ ก็หยุดไม่ได้แล้วนะไปกันต่อเลยดีกว่า scatter จงมา อุ้ยหน้านี้โคตรสวยเพื่อนๆเห็นไหม scatter หล่นไม่หล่นนะดอกไม้ครับผมได้มา720บวกไปอีกหน้าเขียวอันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงครับผมบวกไปอีกหน้าคูหน้า A ต่อไหม big win เท่าไหร่ 1,600ครับผมเป็นไงแล้วมา 5,000 พอดีนะครับผมงบ200แตกมา 5,000 นะฮะโอ้โห โอเคผมถือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ mission complete แล้วกันเอาละฮะผม ก็วันนี้ผมเนี่ยมาบอกการไล่ไม้นะครับผมก็คือ 4 8 12 20 40 60 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาเล่นไม้ใหญ่เต็ม max ให้ดูเลยนะแบบว่าเกมเต็ม max ทุกเกมอะไรเงี้ยเอาดิ แบบว่าเน้นแบบว่าโดนทีอะรวยเลย ถ้าไม่โดนก็เจ๊งไปเลยอะไรเงี้ยเอาดิ เอาละครับผมวันนี้แอดซันเนี่ยก็มีคอนเทนต์มาประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกันดันด้วยนะของช่องผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะ และที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับผมเอาละครับวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเพื่อนๆนะบายจ้าจุ๊บๆ